เขานิยมเล่นกันแบบประยุกต์ค่ะ แต่ว่าก็ยังคงกลิ่นอายทางวัฒนธรรมเอาไว้ แบบที่เพชรรุ่งนาฏราชนะคะ วงดนตรีแห่ประยุกต์ของเมืองเชียงใหม่ รับช่วงต่อมาจากครูดนตรี เขานิยามการทำงานว่าใหม่ก็เอาเก่าก็ไม่ทิ้ง ไปติดตามในลั่นทุ่งกับคุณน้ำอ้อยแจ่มจิตค่ะ
ลีลาทางเป่าที่ให้เสียงเล็กแหลมฟังดูผาดโผนของแนน้อยหรือปี่แนขนาดเล็กสอดสลับกับเสียงระนาดและฆ้องวงจัดวางนั่งตำแหน่งกึ่งกลางวงดนตรี โดยเสียงของแนน้อยในแต่ละบทเพลงเทียบได้กับเสียงนักร้องนำมีระนาดแทนเสียงประสาน ส่วนเครื่องไทยและสากลอื่นๆทำหน้าที่ดนตรีประกอบ ซึ่งทุกครั้งของการบรรเลงไม่อาจขาดสิ่งหนึ่งสิ่งใดได้ตามแนวทางประยุกต์ของคณะดนตรีพื้นเมืองจากอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่รวมตัวตั้งแต่ยังเป็นเยาวชนบรรเลงร่วมกับนักดนตรีรุ่นครูของหมู่บ้านสืบทอดมาในชื่อเพชรรุ่งนาฏราชไม่น้อยกว่าสิบปี ไม่เพียงมีทักษะสืบต่อจากครูดนตรีหากเครื่องปี่พาทย์ลำโพงเครื่องขยายเสียงล้วนรับช่วงต่อมาจากคณะมิตรรวมใจแห่งบ้านหนองช้างคืนซึ่งในอดีตบรรเลงประจำงานฟ้อนหรืองานแห่ฟ้อนผีตามความเชื่อของชุมชน แม้คนรุ่นก่อนล้มหายตายจากแต่เครื่องดนตรียังอยู่สืบมาผ่านคำสั่งเสียว่าห้ามขายเปลี่ยนเป็นเงินเพื่อรักษาเป็นมรดกของนักดนตรีรุ่นต่อไป
สืบจากเปิ้นมา แล้วก็ช่วยกันพัฒนาบ่ได้มีไผเป็นเจ้าของ ถือว่าคนนี้จะเข้ามา ออกเข้ามากับตัวเปล่าออกไปกับต้องตัวเปล่าเพราะว่าอย่างถ้าผมบ่มีแล้วผม ทำบ่ได้แล้วก็ต้องมีคนสืบต่อไป เพราะผมผมได้สืบจากจากวงเปิ่นมาก่อนแล้ว เนาะเปิ่นบอกให้สืบต่อไป
มันทุกอย่างนะครับต้องถ่ายทอดทุกอย่าง ทั้งปีเน ระนาดฆ้องวงกลองเนี่ยที่อยู่ในวงอะทุกอย่างเลย
เพราะอาจารย์ก็ต้องเล่นเป็นทุกอย่าง
ครับเล่นเป็นทุกอย่างแล้วก็ทำด้วยอ่ะ ทำทุกอย่าง ทำสืบทอดเครื่องเล่นดนตรีจากพ่อมาทุกอย่าง
แต่ละเพลงที่นำมาเล่นบางทีก็ไม่ได้นัดแนะกันนะคะแต่ว่าด้วยความชำนาญก็จะฟังจากมือคีย์บอร์ดค่ะที่เป็นต้นเสียงค่ะ ระยะเวลาแสดงและรูปแบบของเพลงที่นำมาเล่นขึ้นอยู่กับลักษณะงาน ทำให้ต้องบรรเลงทั้งเพลงสตริงลูกทุ่งในอดีต เพลงตามกระแส และเพลงพื้นเมือง เช่นลาวเดินดงหรือสีหลงถ้ำ เข้ากับครั้งนี้ที่มาบรรเลงในงานบุญวัดศรีมงคล หรือวัดเหมืองลึกจังหวัดลำพูน ซึ่งนักดนตรีทุกคนสามารถเล่นเพลงได้นับร้อย ไว้หมุนเวียนเล่นในงานหลากหลาย เว้นเฉพาะงานแต่งกับงานขึ้นบ้านใหม่
โอ้ถึงว่าเป็นอาชีพก็ว่าได้ครับเป็นอาชีพเพราะว่า เพราะรายได้หลักนี่ จะมีผมเขานี่จะมีแค่เฮอย่างเดียว ครับ ว่างานส่วนมากมันมันไปได้หลายงานเนาะครับเนาะอย่างงานวัดงานศพอย่างนี้งานฟ้อนอย่างนี้ครับแล้วก็พวกก็ใช้เป็นประกอบเป็นประเพณีแล้วแล้วก็พวกว่า อย่างไร เปิ้น เปิ้นเปิงใจอ่ะเปิ้นเปิงใจว่าเปิ้นให้เอาวงนี้ไปเฮ อย่างสมมติงานศพงานงานศพงานอย่างนี้เนาะเพื่อ แบบอย่างไรอ่ะ ให้ให้มันแบบเงียบเหงาอย่างเงี้ย
สถานการณ์โควิดที่ย้อนกลับมาอีกระลอกส่งผลกระทบกับงานของวงและสมาชิกที่เลี้ยงชีพด้วยการเล่นดนตรีอย่างไม่อาจเลี่ยง หากในแง่มุมใหม่ก็นำมาซึ่งการปรับตัวของวงที่เล่นแบบออนไลน์ หรือบันทึกเทปการแสดงสดเผยแพร่ผ่าน YouTube Channel ของวงที่เพิ่งสร้างได้ไม่ถึงปี วัดผลการตอบรับจากคนดูแต่ละงานหลักพันถึง สองแสน ครั้ง เป็นรายได้อีกทางแม้ไม่มากแต่ก็เป็นกำลังใจของวง และทำให้เห็นว่ายังมีแฟนเพลงอีกไม่น้อย ที่หลงไหลในมนต์เสียงของดนตรีแห่ประยุกต์ น้ำอ้อยจำจิต Thai PBS รายงาน
ศิลปิน land art ชาวฝรั่งเศสค่ะ ผู้ที่เป็นเจ้าของผลงานสร้างภาพมือจับกันขนาดใหญ่ตามสถานที่ต่างๆสำคัญสำคัญทั่วโลกนะคะ เพื่อเป็นสื่อเรื่องความเป็นหนึ่งเดียวกันของมนุษย์ เขากลับมาสานต่อโปรเจกต์ของตัวเองอีกครั้งหนึ่งค่ะ